อนาคตของประเทศไทยจะเป็นอย่างไร การคอร์รัปชันจะยังคงอยู่ หรือถูกกำจัดออกไปจากสังคมไทย ขอเชิญทุกท่านร่วมสัมมนากลุ่มย่อย เพื่อระดมความคิดเห็นในหัวข้อ ร่วมพลังต่อต้านคอร์รัปชันจุดเปลี่ยนประเทศไทย เพื่อแสดงพลังการต่อต้าน และไม่ยอมรับการคอร์รัปชันในทุกรูปแบบ กลุ่มที่หนึ่ง พลังจากเยาวชน ภาคการศึกษา และประชาชน ณ ห้องลอนดอน สอง และ สาม ชั้น สอง กลุ่มที่สอง พลังจากภาคเอกชน ณ ห้องคริสตัลบี ชั้น สาม กลุ่มที่สาม พลังจากกลุ่มสื่อมวลชน สภาวิชาชีพ และองค์กรอิสระ ณ ห้องเทเรส เอและ บี ชั้น สาม และกลุ่มที่สี่ พลังจากภาครัฐ ณ ห้องไชน่า หนึ่งและ สอง ชั้น สอง ทุกความคิด ทุกข้อแนะนำ และประสบการณ์ของคุณ คือสิทธิ์ คือเสียง คือหน้าที่ คือพลังต่อต้าน ไม่ให้คนโกงกินประเทศของเราต่อไป ประสานกำลังเพื่อสร้างจุดเปลี่ยน สู่การพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมของประเทศไทย อย่างเป็นรูปธรรม ด้วยมือของเรา